อ๋อนี่คือ100คนที่ได้เข้ามา
วิหล่ออะหล่อมาก
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
หล่ออ่ะ
อะไรนะ ขอบคุณมากครับ เอ้าทำไมบางที่มันว่างอะ คือเขาไม่มาเหรอหรือว่าไง
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ ตื่นเต้นมากนะครับวันนี้ก็ ไซน์ครั้งแรกกับ GMMTV นะครับดีใจมากก็
ครั้งแรกเหมือนกัน
เฮ้ยก็สนุกไหมแบบได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ย
สนุกเกิน
ฮะ ไม่หนุกเหรอ
สนุก
อ้าวทำไมไม่สนุกอ่ะ
สนุ
ก็แบบ
ก
อ๋อคือแบบอยากได้อะไรอย่างงี้เหรอแบบไม่อยากลุ้นไม่อยากอะไรอย่างงี้เนาะ
มาลองลุ้นไหม
เฮ้ยเสื้อสวยนะเนี่ยเสื้ออะไรเนี่ย ไส้กรอกไส้กรอกอะไรเนี่ย สวยๆนะนี่เนี่ย all you can eat เนี่ย แบบ มาร่วม สนุกกันแล้วก็แบบว่าได้มีโอกาสเข้ามาไซน์อะไรเงี้ย เออซื้อกันเยอะไหมครับ
เยอะ เยอะต้องเยอะสิ
โอเคเริ่มกันนะครับ
โอเค
คือผมอะเพิ่งคิดลายเซ็นเสร็จอันใหม่นะ คือถ้าแบบเซ็นแบบไม่ค่อยสวยเลยก็อย่าเพิ่งว่ากันนะเพราะว่าเมื่อวานแบบพยายามแบบซ้อมเซ็นอะไรเงี้ย
สวยแล้วสวยแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้ดูเลย
เวอร์ชันไหน สวยสวย
โอเคโอเคบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนเผื่อแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ตกใจเขาไม่เหมือนกัน
ห้าท่า
หมดเวลา
นะ เวอร์แล้วไม่เชื่อหรอก แฟนเหรอ อ้าวโอเค เซ็นได้เหรอเซ็นได้
<laughs>
อ๋อนี่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อีกรอบไหมปิง
ขอบคุณนะครับ แรงเหลืออยู่เลยนะ คือ100 คนน้อยไปป่ะครับ
มันเก่ง พี่ถา
อะไรนะ
ไปคุยกับพี่ถา
อ้าว ไม่ ก็วันนี้ รู้สึกว่าวันนี้แบบคนที่แบบไม่รู้จักผมมาเยอะอยู่นะ ไม่ใช่หมายถึงว่าคนรู้จักใหม่อะครับคนรู้จักใหม่ คนรู้จักใหม่เยอะนะแบบดีใจดีใจนะครับในใครมาครั้งแรกขอดู โหเยอะนะเนี่ย ครึ่งหนึ่งอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่มาคนมั่วแล้ว นี่มั่วแล้ว
ครั้งแรก
มาครั้งแรกเชื่อกันเถอะ
อ๋อ ยินดีนะครับยินดี ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนี่พี่หมวยเนี่ยจำได้ละ จำได้ละพี่หมวย
สนุกไหม สนุกไหม
เขินเขินคือแบบไม่ได้คุยนานแล้วแบบว่า ทำตัวไม่ค่อยถูกตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อัปเดตชีวิตกัน
ครับ คือเขินเพราะว่าอะไรรู้ไหมแบบรู้สึกแบบแฟนคลับสวยขึ้นอ่ะก็เลยไม่ พูดจริงพูดจริงนะเนี่ยคือแบบ
ไปเจอมาจากไหน แกก็ชมเราเกิน
คือ ไม่รู้อ่ะเขินอ่ะไม่รู้
เออเขินเหมือนกันผู้ชายชมเนี่ย
อันนี้ก็รับนะ
ครับ อืม นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่แบบว่า ซื้อพวกแบบว่าแบบ การ์ดสุ่มหรือแบบพวกสติกเกอร์หรืออะไรเงี้ยครับมาแบบเข้ามาทรายกับผมนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับเห็นที่เขาแบบ จับกันอยู่ใน บล็อกอะครับผม ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนคนที่แบบว่าจะได้นะเพราะว่าถ้าเป็นผมอะผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกัน ถ้าแบบผมต้องแบบว่าแบบไปสุ่มเพื่อที่จะได้แบบว่า ไปหาแบบศิลปินที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย เอ้าอะไร
ลอง
พูดจริงๆพูดจริง
ลองไปส่งพี่แอมมี่ไหม
ๆรู้ครับ
รู้ใช่ไหม
รักครับรักรัก เออ เออ คือจะพูดอะไรอีกเนี่ยลืม ก็คิดถึงอ่ะเออก็ไม่เจอนานอ่ะเออก็คิดถึง
เออ คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
คิดถึ
คิดถึงเหรอ
ง คิดถึงกว่าคิดถึง
คิดถึงมาก
จริงเหรอ
กว่า เออไม่ได้เจอกันนานเลยอะ จะมีงานให้เจออีกไหม
ฮะ
จะมีงานให้เจออีกไหม
ไม่ทราบ
อุ๊ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ สปอยเหรอ
ร้องเพลงให้ฟังได้ไหม
ฮะ ร้องเพลงให้ฟัง
เออ
เพลงไหน
สักนิดนึง
ฮะ
สักนิดนึง
ท่อนเหรอ อ้าวอยากฟังเพลงอะไรครับ
โคตรพิเศษ
ชอบฟังเพลงไหน
ปิ งอยากร้องเพลงอะไร
ที่รักครับ
ซึมซับ บอกรักให้เธอฟังทุกวันโอเค เออ พูดอะไรนะ เอาเพลงใหม่แล้วเหรอก็ในอีกสักพักหนึ่งครับอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยว ไม่นี่ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะมีไงแต่ไม่รู้นี่ยังไม่รู้อย่าพึ่ง นี่ยังไม่รู้จริงๆครับ ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าก็อาจจะมีนะอาจจะมีอาจจะมี
ไม่จัดเหรอ
ต้องมี
ต้องมีต้องมีต้องมี
ต้องมี เอ้าแล้วต้องไปพูดกับใครอะบอกว่าบอกกับใครนะ
อย่าอาจจะ
พูดกับปิง
ฮะ ทำแฟนทำวันเกิดก็บอกใครนะ อ๋อเหรอ
ปิงอยากจัดไหมล่ะ
ใช่ไหม หาคิวอยู
หาคิว
่ อ๋อ หาคิวอยู่ คือแบบเออ
เอาคิวนั่นก็ต้อง
คิว
หา
มีงาน
ทอง
คงหาคิวหน่อยเออ
ดิ
ใช่ คือแบบ ร้อนครับร้อนร้อนอยู่ร้อนครับทุกวันนี้
ขอเฮียกิจหน่อยสิ
เออ อะไรนะครับ
ขอเฮียกิจ
มุกเหรอ
อ้าวไหนเฮียกิจนี่
แบบนี้
อืม มุกอ๋อ วันนี้ไม่ได้เตรียมมาเออ นี่นี่นี่อันนี้นับยังไง ฮะ
หนึ่ง สอง
ไม่ใช่ นับต่อไปนี้จะมีแค่เธอเออ
โอ้ ตั้งแต่เป็นวิกฤต
เป็นไงล่ะ
เอาอีกเอาอีก
เออ
ปิงเอาอีกเอาอีก
ปิงขอเฮียกิจ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปครับ ถ้าไหนก็ได้แบบแล้วแต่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 เลย แล้วแต่ อ่าได้มาเป็น100คนที่ได้เข้ามา